Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาทำคลิป Random Reading ค่ะ หัวข้อแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกการอ่านเป็นการอ่านแบบ General Reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ แล้วแต่ไพ่อยากจะบอกเลยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ช่องของเราเป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาในเรื่องของรักสามเศร้ากับแฟนเก่าค่ะ อาจารย์จะชำนาญเรื่องนี้ที่สุดนะคะ ก็คือแบบใครที่มีปัญหารักสามเศร้า ปัญหาแฟนเก่า ปัญหาแฟนนอกใจ แฟนไปมีคนอื่น หรือว่าปัญหาแบบว่า อะไรวะ <laughs> ลองคิด อ๋อ แฟนเก่าจะกลับมาไหมยังไงนะคะ จริงๆถามได้ทุกเรื่องแหละ แต่ว่าจะเน้นเรื่องนี้นะคะ อาจารย์อยู่ตรงนี้หกปีแล้ว เข้าปีที่หก หมื่นกว่าเคสแล้วนะจ๊ะ ก็จะมีเอ่อรีวิวเยอะแยะเลยในชุมชนนะคะ เข้าไปดูกันได้ โทรคุย ปรึกษาโดยตรง อัดคลิปวิดีโอ แล้วก็แบบคำถามนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ แอดบาร์บี้ชิสาไลน์นี้นะจ๊ะ แอดบาร์บี้ชิสาไลน์นี้นะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากบูชาเครื่องรางนะคะ จะมี น้ำมันเสน่ห์ pendulum อันนี้อาจารย์แบบ ไปปลุกเสก ปังมากนะคะ ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน แล้วก็จะมี แป้งนะคะ แล้วก็จะมีลิปสีผึ้ง แล้วก็จะมีวอลเปเปอร์สายมูของอาจารย์เอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ จะมีน้ำมันเสน่ห์ช่วยในเรื่องของการ manifestation ใครที่ อันนี้คือสายขาวแบบหนึ่งร้อยแปดสิบล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือใครที่อยากอยากให้พร อยากแบบขอให้สิ่งไหนเป็นจริง ขอให้แฟนเก่ากลับมา ขอให้แบบ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ขออะไรก็แล้วแต่ในชีวิต อยากประสบความสำเร็จ success สิ่งนั้น อาจารย์แนะนำเลยนะคะ แป้งหนะหน้าเอ่อน้ำมันเสน่ห์นะคะ ส่วนในเรื่องของสีผึ้งนะคะ ใครที่อยากมีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูด โน้มน้าวจิตใจคนเก่ง ให้เปย์เก่ง อะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบว่าเสน่ห์ของคำพูดนะคะ พูดสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นจริง พูดสิ่งใด คนคนนั้นเชื่อฟังเรา หรือใครที่แบบมีหน้าที่การงานที่ต้องใช้คำพูดอย่างอาจารย์อย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้สีผึ้งตัวนี้นะคะ ในการช่วย โน้มน้าวจิตใจได้นะคะ ต่อมานะคะ ให้ใช้คู่กับน้ำมันเสน่ห์จะดีที่สุดนะ ต่อมาก็จะเป็นแป้งนะคะ แป้งน้ำหน้าทองจะช่วยในเรื่องของความออร่าอย่างเดียวเลยค่ะ ผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกัน ความออร่า ความมีเสน่ห์ ความแบบ ดึงดูดนะคะ ความที่แบบว่าถ้าเราต้องการที่อยากจะแบบว่า ดูมีเสน่ห์ในสายตาใคร เป็นพิเศษ อยากเป็น number one อยากเป็นอันดับหนึ่ง อยากดูเฉิดฉาย ใช้แป้งตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ใครอยากเป็นรักตัวเลือก อยากให้เขาเลือกเรานั่นนี่นู่นก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะ ต่อมานะคะ อันสุดท้ายจะเป็น Pendulum ค่ะ Pendulum จะช่วยในเรื่องของหิน หินที่เป็นเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ สุขภาพ การงานการเงินได้หมดเลยนะคะ เนื้อคงเนื้อคู่นะ แต่ละสีเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรายละเอียดในเอ่อในแชทไลน์ถ้าใครสนใจนะคะ แอดมาได้จ้าที่ ไลน์ แอด barbiechisa ได้เลยนะคะ โอเค ใครที่สนใจ แอดมาได้เลย แล้วก็วอลเปเปอร์ตามดวงของเรานะคะ นั่น เอียงกอ วอลเปเปอร์แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ Page of Swords ไพ่รอ ไพ่ The Tower Hermit ไพ่คนโสด ไพ่ The Chariot The Empress Hangman The Tower การตัดสินใจ การที่ อืม เหมือนมัน เหมือนมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ รอเวลาในการ การตัดสินใจ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงความลังเลอยู่นะคะ ไพ่ The Hermit มีการ The Hermit คือการเงียบ การนิ่ง การอยู่คนเดียว การคิด การทบทวน ไพ่รอเวลานะคะ คือบางทีเราอาจจะต้องรอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ รอให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินใจ The Tower ขึ้นมา The Tower มันคือ การแตกหัก การควบคุมอารมณ์ การอารมณ์ร้อน การทะเลาะ การช็อก การตกใจ มันอาจจะเกิดเรื่องช็อก เรื่องตกใจ ที่ทำให้คุณต้องมานั่งตัดสินใจมากขึ้น เหมือนแบบมันเกิดเรื่องอะไรบางอย่างที่มันเซอร์ไพรส์หรือว่าช็อก ที่ทำให้คุณเหมือนแบบกลับมาคิดทบทวนกับตัวเอง ควบคุมสตินะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงอารมณ์ร้อนหรือว่าพยายามสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่ ที่จะทำให้ตัวเราอะไม่ขาดสติ เพราะว่าถ้าตัวเราขาดสติอะมันจะแบบทุกอย่างมันจะพังอะค่ะ พยายามควบคุม พยายามเข้มแข็ง ไพ่ The Chariot มันคือไพ่แห่งความเป็นนักสู้นะคะ แล้วก็ไพ่ขยายของอาจารย์เนี่ยเป็นไพ่ Six of Swords คือการช้าๆ อืม คือมันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะหนัก มันอาจจะช้า มันอาจจะต้องใช้เวลา เพราะว่า Six of Swords เนี่ยมันคือการพายเรือ The Chariot มันคือไพ่นักรบของการเดินทางนะคะ อาจารย์มีสอนไพ่ด้วยนะ ถ้าใครสนใจนะคะ คือจะบอกว่าทุกอย่างมันอาจจะแบบหนักแหละ หนักหนาแหละนะคะ แต่ขอให้เชื่อมั่น สามถ้วยคือความสำเร็จ แล้วก็ระวังเรื่องของความใจร้อน ใจร้อนที่ที่อยากให้สิ่งที่เราต้องการในเรื่องของความรักมันประสบความสำเร็จ อย่างเช่น เราต้องการให้เขาคอมมิตเมนต์กับเราเลย แบบคบหากับเราแบบเปิดเผยเลย เราต้องการให้คนคนนี้แบบรักเรามากๆ เราต้องการให้คนคนนี้แบบมีเราอยู่ในชีวิตเลย เราต้องการให้คนคนนี้แบบคบกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องการสิ่งต่างๆมากมาย แต่บางทีอะค่ะ เวลามันก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เวลามันก็เป็นสิ่งที่แบบ มันเป็นเครื่องพิสูจน์และอีกอย่างหนึ่งคือบางคนน่ะ อย่างเช่นในเรื่องของจังหวะชีวิต เรื่องของเวลาอะไรต่างๆอะแบบเราไม่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาค่ะ อย่างเช่น เราต้องการมีคู่ต้องการมีแฟนตอนนี้เลยอย่างเงี้ยแล้วแบบถ้ามันไม่ถึงเวลามันก็ยังไม่ถึงเวลาอะไรเงี้ยอืมบางครั้งเราไม่สามารถที่จะแบบไปเร่งเวลาอะไรได้ หรือแม้กระทั่งแบบบางสิ่งบางอย่างที่เราแบบต้องการให้มันเป็นดั่งใจอย่างเงี้ยค่ะ บางสิ่งบางอย่างบางทีเราพยายาม เราลองที่จะแบบ ไปเร่งมันพยายามที่จะมาทำให้มันให้ได้ ยิ่งยิ่งแก้ไขยิ่งไปเร่งเรายิ่งอะไรยิ่งบานปลายเข้าไปใหญ่อะค่ะ ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกก็คือ สู้เข้มแข็งอดทน แล้วก็อย่าไปสนอุปสรรคต่างๆ มีความมุ่งมั่น เพื่อความประสบความสำเร็จ อย่าคิดมาก อย่านั่งจดจ้องนะคะ ว่าเมื่อไหร่สิ่งที่เราพยายาม มันจะประสบความสำเร็จ ให้เราทำมันอย่างมีความสุขค่ะ บางทีเคยได้ยินไหมคะว่าเป้าหมายบางเป้าหมาย เป้าหมายบางเป้าหมาย อืม เราก็ไปเร่งมันไม่ได้อะ อย่างเช่น เอ่อ วันนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องความรักนะ พูดถึงข้อคิดนะ ไม่ได้พูดถึงแบบพูดไปเรื่อยนะ อันนี้อาจารย์อ่านไพ่นะ <laughs> คือจะใช้คำว่าอะไรดีอะ ขนาดเรียน เรียนมหาวิทยาลัยยังต้องมีสี่ปีเลยอะ คือเราสามารถแบบเร่งหลักสูตรให้มันน้อยกว่าสี่ปีได้ปะ คือบางทีเราอาจจะแบบต้องเรียนสองปีครึ่งก็ได้อะไรเงี้ย แต่มันก็ยังแบบไม่สามารถในวันนี้พรุ่งนี้เลยที่เราจะเรียนจบนะคะ ความรักก็เช่นกัน ความรักมันคือการเรียนรู้ มันคือการแบบให้เวลา มันคือการแบบให้ธรรมชาติมันดำเนิน แล้วก็ Two of Swords อืม ไม่ว่า อันนี้เข้ามาในเซนส์ของอาจารย์นะ ไม่ว่าแบบบางคนอาจจะยังลืมแฟนเก่าหรืออะไรไม่ได้อะไรเงี้ย ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร ก็ตาม แต่จะบอกว่า ให้เวลากับมัน เราไม่สามารถที่จะแบบลืมเรื่องราวเจ็บปวด ภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้อย่างเงี้ย แบบบางคนน่ะให้เวลาแบบเดือนเดียวอย่างเงี้ย แบบรักกับแฟนมาตั้งสองปี แต่แบบนี่มันก็ผ่านไปเดือนนึงแล้วนะคะ ทำไมถึงยังลืมไม่ได้ <laughs> คือมันแบบ เก็ตใช่ไหม หรือบางคนน่ะ อย่างอาจารย์ตอนเด็กๆก็เป็นนะ คือคบสองปี ลืมอีกทีก็สองปีสามปีเลยอะ มันก็มีคือนั่นแหละนะคะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักครั้งนี้มันใช่ไหม หรือให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ว่าแบบ เราจะทำให้ความรักครั้งนี้มันแบบสำเร็จได้จริงๆหรือเปล่า ความรักครั้งนี้มันใช่ไหม เรา เราลืมเขาไม่ได้หรือเรา หรือมันแค่แบบมันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องลืมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ มาดูคนที่เรานึกถึงกันนะคะ ไม่ว่าจะสถานะอะไร ก็ตาม ไพ่คนโสดเหรอ เก้าเหรียญ คุณรู้สึกว่าความรักหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังไม่ได้แบบสมบูรณ์เพอร์เฟกต์ตามที่คุณต้องการ ห้าถ้วย ถ้าเกิดว่าคุณกำลังถามถึงแฟนเก่า คุณอาจจะรู้สึกเสียดาย และก็อยากเริ่มต้นใหม่ เป้าหมายของคุณอาจจะเป็นการแต่งงานหรือการมีลูกนะคะ กับคนคนนี้ มันก็มีอุปสรรคเข้ามา อาจจะยังมีกรรมด้วยนะคะ บางคนอาจจะยังแบบติดกรรมหรือยังมีกรรมอยู่ในเรื่องของความรัก ดังนั้นสิ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือ ให้เวลาค่ะ บางครั้งแบบความรักมันจะมีจังหวะที่แบบ in love มากๆ หรือว่าจะมีจังหวะที่มันเป็นอุปสรรคที่เราต้องผ่านกันไปให้ได้ มันคือกรรมที่แบบ คือคนเรามันไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขเสมอไปอ่ะ มันต้องมีกรรมด้วยอะไรเงี้ย ที่ ที่มันต้องฝ่าฟันกันไป ถ้าฝ่าฟันสิ่งสิ่งนี้ได้ ความรักมันก็แบบไปได้ยืนยาวอะไรเงี้ย The Devil The Chariot Knight of Swords ไพ่สิบ ไม้เท้า สิบไม้เท้าคือไพ่แห่งความยากลำบากอุปสรรค นะคะกว่าแต่สุดท้ายแล้วอ่ะพี่บอกเลยว่า อย่าคิดมากนะคะ คิดในแง่บวกไว้หรือ วิธีการที่พี่สอนในในการใช้น้ำมันเสน่ห์แหละถ้าใครที่แบบอยากเริ่มบูชาแบบเริ่มต้นเลยอยากให้พรเป็นจริงอยากรู้วิธีการในการ manifest มันก็จะช่วยให้จิตใจของเรามันแบบ มันผุดผ่องมันผ่องใส มากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยให้สิ่งที่เราแบบกังวลหรือสิ่งที่เราคิดอะมันประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นจริงได้มากขึ้นนะคะอันนี้แนะนำเลยสำหรับคนที่อยากบูชาเริ่มต้นแนะนำให้บูชาน้ำมันเสน่ห์กับสีผึ้งไปก่อน มันก็ช่วยได้เหมือนกันเพราะว่าการที่เราคิดบวกมันก็จะเป็นไปตามบวกเราอยากแบบอยากคิดลบในในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มีคนที่อยากได้แฟนเก่ากลับมามีเกณฑ์ที่แฟนเก่าจะกลับนะคะคนที่อยากเริ่มต้นใหม่มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่ คนที่อยากแต่งงานมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงาน ถ้าวงเล็บสามารถผ่านอุปสรรคในครั้งนี้ไปแล้วก็อย่าคิดมากนะคะ มาดูไพ่สรุปกันไพ่อยากจะบอกอะไร Ace of Pentacles คือการหมั่นทำซ้ำๆการฝึกฝนการพยายามค่ะ ความสัมพันธ์ค่อยๆหมั่นเติมความรัก ความเอาใจใส่ ควบคุมอารมณ์สติ ให้ The The Tower แสดงว่า The Tower ครั้งเนี้ย อุปสรรคครั้งเนี้ยความช็อกที่คุณเพิ่งเจอในเรื่องของความรักมันทำให้คุณไป้เป๋มันทำให้คุณกลายเป็นสองดาบ สองดาบคือ สองดาบคือความสัมพันธ์ที่ ที่มันลังเลอะคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะมันค่อนข้างทำให้คุณลังเลใจ แต่คุณจะประสบความสำเร็จมันต้องอาศัย ความพยายามความหมั่นทำซ้ำๆไม่ว่าคุณจะพยายามอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณอาจจะพยายามจีบใครสักคนนึงอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าโหเขาแบบ แทบจะไม่อ่านแชทเราเลยอะไรเงี้ยหรือเขาแบบแทบจะไม่สนใจเราเลยอย่างเงี้ย คุณก็พยายามมันนะคะพยายามมันเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น นะคะ The Emperor คือความมั่นคง และก็การสื่อสาร ในเรื่องของความรักสำคัญ อาจจะมีนะคะ มีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเป็นกรรมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ในท้ายที่สุดอะค่ะ มันจะกลับมาเป็นครอบครัว มันจะประสบความสำเร็จนะ ไม่ว่าอุปสรรคในครั้งนี้มันจะเป็นอะไร บุคคลที่สามณที่นี้อาจจะเป็น ญาติพี่น้องเพื่อน หรือบุคคลที่สามจริงๆ หรือใครก็ได้ แต่สุดท้ายความรักครั้งนี้มันจะสำเร็จนะคะ ขอให้เรา เอ่อ manifest ด้านล่าง ขอให้คลิปนี้เป็นของเรา แล้วก็อย่าคิดมากนะคะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วก็คิดในแง่บวก แล้วก็ manifestation Unrequited love Let's go control issue ถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่า โอเค ความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้มันอาจจะยังไม่เท่าเทียม หรือมันอาจจะยังไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ รู้สึกแบบเหมือนเราให้มากกว่าได้รับหรืออะไรก็ตามแต่อะค่ะ แต่สุดท้ายเราก็ปล่อยให้มันเป็นไป ถ้าเรารู้สึกอะไรเราก็ทำให้มันเต็มที่ ถ้าเชื่อมั่นว่าความรักครั้งนี้เป็นรักแท้ คนคนนี้จะกลับมา แต่ว่าคุณจะต้องเรียนรู้ที่จะจะให้อภัย แล้วก็เรียนรู้ในบทเรียนกันและกันทั้งคู่ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ work นะคะ ประมาณนี้นะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ ลีโอค่ะ ราศีสิงห์ กรกฎ ลัคนากรกฎ กันลัคนากัน เมษค่ะ มาดู เอ่อ ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา ฉันคิดถึงเธอแทบบ้า ฉันเรียนรู้จากความรักครั้งนี้ ฉันยังไม่มั่นใจ ฉันก็อยากมีปาฏิหาริย์ จะดีแค่ไหนหากเราได้กอดกันแน่นๆสักครั้งหนึ่ง ใจเย็นๆ ได้ยินเสียงหัวใจของฉันไหม มันกำลังบอกว่ารักเธอ ฉันมั่นใจในตัวเธอเสมอ ฉันทำอะไรผิดฉันขอโทษ ขอบคุณที่อดทนเพื่อฉัน โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พี่ด้วย ใครที่อยากปรึกษา แอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอด barbiechisa แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย